สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ได้หรือยัง 60 อันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนวิธีการสานนะคะ ก่อนอื่นเรามาต่อให้มันยาวขึ้นก่อนเนาะ วิธีการต่อต่อยังไง อันนี้คือด้านเล็กใช่ไหมคะ อันนี้คือด้านใหญ่นะคะ เราก็เอาด้านเล็กกับด้านใหญ่มา ด้านใหญ่ ด้านเล็ก ติดกาวค่ะ ติดกาวนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย นี่นะ สอดเข้าไป รอให้แห้งสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อก้านให้ยาวขึ้น อาจจะต่อสัก 2-3 ก้าน ต่อไว้เลยนะคะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการสานตะกร้า เราจะมาสานตะกร้าแบบนี้นะ นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะ สานตะกร้าให้มันเป็นวงกลมนะ วิธีการง่ายๆ มาดูกันค่ะ ตอนนี้เราได้ไม้ที่ต่อให้ยาวแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้มันแข็งแรงมากขึ้น อาจจะเสริมด้วยลวดนะคะ